ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับ มาสมัครตัว Prime Amazon Prime Video นะครับ ก็คือแอปที่สำหรับดูหนังนะครับ ก็เราจะมาบอกวิธีสมัคร Account แล้วก็การจ่ายเงินนะครับ ด้วยตัว True Wallet นะครับ ซึ่งเราจะซื้อก็เพราะว่าได้ดูหนังตัว แจ็ค รีชเชอร์ นะครับ แล้วก็อยากจะดูมากนะครับ ดันมาอยู่ในตัว Prime Video นะครับ ของ Amazon นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปบอกวิธีการสมัครตัวเจ้าตัว Prime นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็สำหรับ iPhone นะครับ ก็ไปที่ App Store นะครับอ่า Android ก็ไป Play Store นะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยไปดาวน์โหลดตัวแอปอ่า Prime Video นะครับ พอดาวน์โหลดเข้ามานะครับ ก็จะมีสอง choice ให้เราเลือกนะครับ ก็คือมี User อยู่แล้วกับเป็น new to อ่า new to user นะครับ ก็คือ new to Amazon นะครับ ให้เราติ๊กปุ่มที่สองนะครับ แล้วทีเนี้ยเขาก็จะให้เราใส่ชื่อนะครับ แล้วก็อีเมล แล้วก็ตัว password นะครับ แล้วก็กด confirm อีเมลได้เลยนะครับ พอเรากดส่งแล้วนะครับ เขาก็จะมีตัว โอ ที พี มาถึงอีเมลของเรานะครับ เพื่อให้เราใส่ confirm นะครับ ตัว โอ ที พี นะครับ ก็ให้เราใส่เข้าไปได้เลยนะครับ พอเราถึงหน้านี้นะครับ ก็แปลว่ามีอีเมลเข้ามาเห็นหน้านี้แล้ว ก็แปลว่าเรามีตัว Account เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น Account ของตัว Prime Video ของ Amazon นะครับ ทีนี้เราก็กดเข้าไปใน Account ของเราได้เลยนะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็จะเป็น Account ของเรานะครับ ก็จะขึ้นโชว์มาเป็นการสมัครใช้ Prime นะครับ เราก็กดสมัครได้เลยนะครับ พอมาถึงหน้าหน้านี้นะครับ เมื่อเรากดตัวสมัครนะครับ เขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ เป็นเป็นรายเดือนนะครับ แผนการบริการก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ให้ใส่อีเมล แล้วก็วิธีการชำระเงินนะครับ เราก็กดเริ่มต้น เริ่มต้นทันทีเลยนะครับ ด้านล่างเลยนะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ เขาก็จะให้เราเนี่ยนะครับ เลือกในการชำระเงินแบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวบัตรเครดิต True Money Wallet นะครับ แล้วก็ Shopee Pay นะครับ ส่วนส่วนผมนี่ก็จะเลือกเป็นตัวอ่า True Money นะครับ เพราะว่าง่ายดีนะครับ ส่วนเพื่อนๆยังไม่มี True Wallet ก็สามารถผ่านบัตรเดบิตก็ได้นะครับ อ่า ก็จะเป็นการใส่ของตัว ซี วี ซี ซี วี รหัส อ่า บัตรต่างๆนะครับ ให้เราใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถผ่านเดบิตได้เลยนะครับ แต่ถ้า True Money Wallet นะครับ พอเราติ๊กถูก มันก็จะเด้งเป็นการเชื่อมเพื่อให้ True Wallet อนุญาตกับตัว Prime นี่นะครับ แล้วก็จะกลับมาหน้านี้นะครับ เป็นหน้าที่เราจะต้องใส่ตัวอีเมล True Wallet แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เราผูกกับตัว True Wallet นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เสร็จสิ้นได้เลยนะครับ พอเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราก็กดตกลงนะครับ ระบบก็จะทำการสั่งจ่ายโดยการจ่ายเงินอัตโนมัตินะครับ จาก True Wallet เข้าตัว Prime นะครับ พอถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นการจ่ายเงินชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเด้งมาถึงหน้านี้นะครับ ก็แปลว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถดูหนังต่างๆ ที่เราต้องการอยากจะดูได้เต็มที่เลยนะครับ ก็เป็นว่าเป็นการสมัครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับกับการสมัครตัว Prime Video ของตัว Amazon นะครับ กับการที่เราจะไปดูซีรีส์ต่างๆนะครับ ในตัว Prime นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนผมก็จะดูในส่วนของตัว แจ็ค รีชเชอร์ นะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ